เป็น 21 ไม่ใช่14
มีแกง มีแกงด้วย
21ค่ะไม่ใช่14แสดงว่าพรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
ก็มีวันที่15
ฮะ
15
จริงเหรอ 15มีงานอะไรนะอีกงานอะไรงานหลวง
งานอะไร มันมีร้องเพลงก็หนูอยากรู้มากเลย กินอะไรอ่ะ น้ำลำไยใช่ไหม กินอะไรกินอะไร พี่หลังมาคุยกับพวกเราก็ได้นะ ไม่ใช่ส่ง มันไม่ไหว จ้ะ อยู่นี่ นี่ไงเต็มเลยพี่เนย ชูป้ายทำอะไรอ่ะ เข้ารายการ
เอาเล็กๆเอาเล็กๆได้ละ
มองมามองมา เล หนูถ่าย พี่นาถ่ายคลิปที่อะไรหนูหันมาทุกที นี่ไงนี่ไง เอาเปล่าเอาไหมเนี่ย อย่าบังอย่าบัง
รถเมล์
เข้าไปในสตู
มา พร้อมครับ
เอาเบรกนะครับแฟนคลับบอกว่ามือเข้ามา